ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน เราเลี้ยงเด็ก จะเป็นลูกหลานหรือเป็นลูกศิษย์ ต้องให้ข้อคิดคติเตือนใจต่อเขา การให้ข้อคิดด้วยการติดประกาศหรือให้โอวาทสั่งสอนสำคัญ โอวาทในเด็กหนึ่งครั้งซ้ำไม่ได้ แต่ข้อคิดติดประกาศมีความสำคัญที่จะให้เขาเห็นซ้ำๆให้สะดุดตาให้ประทับใจ ให้จำได้ ให้หมายรู้ ดังนั้นเมื่อเวลาที่ท่านทั้งหลายเป็นชาวบ้านเป็นครูอาจารย์ ไปเขียนอย่างนี้เด็กดี หัวข้อว่าเด็กดี เด็กดี อยู่ที่กตัญญูกตเวทีต่อผู้ที่เลี้ยงเรามา เด็กก้าวหน้าอยู่ที่เชื่อฟังครูอาจารย์ เด็กเป็นที่รักของชาวบ้านอยู่ที่การอ่อนน้อมถ่อมตน เด็กอนาคตไม่ยากจนอยู่ที่การประหยัด เด็กไม่วิบัติอยู่ที่เคร่งครัดในศีลธรรมและกฎหมาย 5 ข้อ 1. เด็กดีอยู่ที่กตัญญูกตเวทีต่อผู้ที่เลี้ยงเรามา ถ้าเขาเห็นป้ายอย่างนี้ ข้อความที่ประทับใจจำง่ายๆเขาจำได้แล้ว เราก็ค่อยอธิบายยกตัวอย่าง ในสังคมในอดีตการมีตัวอย่างแก่คนที่กตัญญูทั้งนั้น นิทานต่างๆเรื่องราวที่เล่าขานมีความสำคัญ นี่เด็กดีอยู่ที่กตัญญูกตเวทีต่อผู้ที่เลี้ยงเรามาเด็กก้าวหน้าอยู่ที่เชื่อฟังครูอาจารย์ อันนี้ก็ยกตัวอย่าง เชื่อแล้วฟัง เชื่อว่าชั่วเป็นชั่วทำแล้วจะได้รับผลอย่างไร เชื่อว่าทำดีแล้วดีจะได้รับอย่างไรเราต้องอธิบายยกตัวอย่าง คือเด็กก้าวหน้าอยู่ที่เชื่อฟังครูอาจารย์ เด็กเป็นที่รักของชาวบ้านอยู่ที่การอ่อนน้อมถ่อมตน สอนเขาให้รู้จักสัมมาคารวะให้รู้จักก้มหลังยามพลาดพลั้งให้รู้จักขอโทษ ยามที่ คนเขารู้สึก ว่าโกรธแล้ว ว่าทำให้เราโกรธแล้วเราต้องให้อภัย เด็กอนาคตไม่ยากจนอยู่ที่การประหยัดสอนให้เขาประหยัด เด็กไม่วิบัติอยู่ที่เคร่งครัดในศีลธรรมและกฎหมาย5ประการนี้ ถ้าท่านผู้ชมทั้งหลายเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายเป็นครูอาจารย์เขียนติดไว้ที่บ้านให้ลูกหลานกับลูกศิษย์ อย่างไรเสียอาตมาว่า เขาจะจำได้ เมื่อเขาจำได้แล้วเขาจะประพฤติปฏิบัติตามอยู่ที่ว่า ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมฟังแล้วชมแล้วจะปล่อยให้มันลอยผ่านไปเลยหรือเปล่า ถ้ามันลอยผ่านไปเลยเด็กก็จะไม่อยู่กับท่าน และอย่ามาแก้ไขปัญหากันทีหลัง เพราะฉะนั้นจึงขอฝาก คติธรรมเด็กดี เพื่อท่านทั้งหลายได้ไปดำเนินการต่อขออำนวยพร ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน อาตมาภาพก็ห่วงเด็ก เมื่อวันเด็กที่แล้ว โรงเรียนต่างๆนิมนต์ไปในกิจกรรมวันเด็ก ที่ระหว่างพุทธมณฑลสาย3กับสาย4มีสำนักพิมพ์ธรรมสภา พิมพ์หนังสือเกี่ยวกับพระศาสนาเป็นสำนักพิมพ์ใหญ่ ผู้บริหารนั้น พ่อเขาเป็นอดีตเจ้าคุณ เขาก็จัดวันเด็กทุกปี อาตมาก็นึกในใจเอ๊ะแล้วเด็กมาทำกิจกรรมเนี่ยเขาจะทำอะไร ก็เลยแต่งเพลงเด็กดีมีอนาคตไปให้เขาทำดนตรี อยากให้ท่านผู้ชมทั้งหลาย ลองไปสร้างดนตรีดูเอาไปร้องแค่ปรบมือก็ได้ เพื่อจะให้เด็กเขาร้องทุกวันหรือเป็นอักขยาน เขาจะได้จำได้ และเอาไปคัดลายมือภาษาไทย และเขียนติดป้ายไว้ตามห้องเรียน ขอให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมตั้งใจชมตั้งใจจำ ในเนื้อเพลงนี้ มีอยู่อย่างนี้ว่า หนูหนูยังเด็กนัก ต้องรักต้องรักการเรียน ขยันในการอ่านเขียนหนูต้องภาคเพียรเรียนร่ำตำรา หนูหนูยังเด็กนัก พึ่งพักบิดามารดา ช่วยงานและขันอาสาดูแลเคหาซักผ้าถูเรือน อนาคตหนูจะสดใสถ้ามีน้ำใจในการคบเพื่อน ทำอะไรอย่าใช้แช่เชือนเชื่อฟังคำเตือนบิดามารดา หนู เชื่อฟังคำเตือนครูบาอาจารย์ หนูหนูยังเด็กหนอ อย่าท้อหน้าที่การงาน สวดมนต์ไหว้พระอธิษฐานนั่งกรรมฐานวันละ5 นาที ถ้าแม้ว่าท่านเป็น มีโรงเรียน ที่ มีเด็กศาสนาอื่นมาท่านก็เปลี่ยนท่อนท้ายซะ สวดมนต์ไหว้พระณลูกหลานแล้วอธิษฐานการเป็นคนดี นี่คือเพลง อาตมาจะย้ำเร็วๆอีกครั้งหนึ่งว่าหนูหนูยังเด็กนัก ต้องรักต้องรักการเรียนขยันในการอ่านเขียนหนูต้องภาคเพียรเรียนร่ำตำรา หนูหนูยังเด็กนักพึ่งพักบิดามารดา ช่วยงานและขันอาสาดูแลเคหาซักผ้าถูเรือน อนาคตหนูจะสดใสถ้ามีน้ำใจในการคบเพื่อน ทำอะไรอย่าใช้แช่เชือนเชื่อฟังคำเตือนครูบาอาจารย์ หนูหนูยังเด็กหนออย่าท้อหน้าที่การงานสวดมนต์ไหว้พระนะลูกหลานแล้วอธิษฐานการเป็นคนดีทำอย่างนี้แล้วรับรอง เขาจำขึ้นใจเขาจะไม่พลาดพลั้งและจะประสบความเจริญดังที่หวังตั้งใจทุกประการ ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน อาตมาภาพได้ แต่งเพลง เพื่อท่านทั้งหลายไปขยายผลหน้าเสาธงในห้องเรียน ชื่อว่าเพลงเด็กดีมีอนาคต ถ้าท่าน ผู้ชม ฟังและไม่รู้จะใส่ทำนองอย่างไรใช้เด็กร้องอย่างไร ท่านโทรศัพท์ไปที่ สำนักพิมพ์ธรรมสภา พุทธมณฑลสาย 3กดถามเบอร์กลางเขาได้ ว่าสำนักพิมพ์ธรรมสภาเขาเบอร์อะไร เพราะว่าถ้าเอามาบอกตรงนี้เดี๋ยวมันเป็นปัญหา บอกว่าขอ ซีดีเพลงเด็กดีมีอนาคต แล้วขอเนื้อเพลงด้วยเขามีแจกให้ท่านหรือจะไปรับเลยก็ได้ แล้วบอกว่าท่านเจ้าคุณวสุทัศน์ให้มาขอ ในเพลงนี้ที่ขึ้นต้นว่าหนูหนูยังเด็กนักต้องรักต้องรักการเรียน ขยันในการอ่านเขียนหนูต้องภาคเพียรเรียนร่ำตำรา ตำรับตำราต้องให้เขาภาคเพียรเรียนร่ำและสอนเขา เขียนหนังสือหนึ่งตัวคือเงินหนึ่งสตังค์ กระเป๋าหนังสือที่ถือหรือแบกข้างหลังคือถังใส่เงินทอง ถ้าเราสอนเขาอย่างนี้เขาจะมองเห็นจริง คือเขาร้องเพลงแล้วต้องอธิบายให้ฟังด้วย นำไปขยายผลเล่าให้เขาฟังยกตัวอย่างของคนที่เกิดมายากจนแต่ตั้งใจภาคเพียรเรียนร่ำตำรา และเขาเป็นอย่างไร สามารถยกฐานะเป็นคนดีมีชื่อเสียงได้ ยกตัวอย่างของบ้านโน้นบ้านนี้ใกล้บ้านเราเคยรวยแต่ไม่เรียนหนังสือ ได้สมบัติพ่อแม่มาเยอะแยะสุดท้าย มือที่ง่อยๆนะจับปากกาเนี่ยนะ จับปากกาแล้วไม่มีนะมือง่อยขนาดนี้จับปากกาแล้วไม่โผล่มาขี้เกียจจับ เขาจะไม่มีอะไรกินเขาเลยไอ้พวกมือง่อยแต่เข้าห้องเรียน และอีกหน่อยจะต้องขอทานเขากิน จะต้องมือขาด ถ้าเราอธิบายอย่างนี้เขาเข้าใจเด็ก นี่คือหนูหนูอย่างเด็กนักต้องรักต้องรักการเรียน ขยันในการอ่านเขียนหนูต้องภาคเพียรเรียนร่ำตำราไปซื้อหนังสือดีๆให้ลูกหลานอ่าน อ่านร่วมกันเอาหัวชนกัน หนูหนูอย่างเด็กนักพึ่งพักบิดามารดา ช่วยงานและขันอาสาดูแลเคหาซักผ้าถูเรือน สอนเขาสิว่าอยู่กับพ่อกับแม่ ช่วยงานพ่อแม่เถอะ ท่านรักเรา และคนที่ช่วยงานพ่อแม่ ไม่มีตกงานในอนาคต ถ้าจะอธิบายความจริงให้ฟังว่าอาตมายังไม่เคยเห็นเด็กคนไหนที่ไม่ช่วยงานพ่อแม่แล้วจะมีอนาคตที่ยาวไกลเพราะเขาเป็นคนไม่รับผิดชอบ และไม่มีน้ำใจ ต่อพ่อต่อแม่ เขาจะมีอนาคตกับคนอื่นอย่างไร อนาคตมันจะสดใสถ้ามีน้ำใจในการคบเพื่อน บอกเขาสิ อนาคตจะสดใสเนี่ยเพื่อน คบเพื่อนก็อย่ารังแกกันอย่าแย่กันในอารมณ์ที่ไม่ดีในปมด้อย มีเพื่อนเยอะๆทั้งหญิงชาย คนเราเนี่ยภาษาจีนเขาบอกว่าเพื่อนมากทางมาก และเพื่อนที่ดีก็ให้ดูตัวอย่างพระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะ เข้าโบสถ์นะ เห็นพระสององค์นั่งซ้ายขวาพระพุทธเจ้านี่เป็นสัญลักษณ์ของเพื่อนดีพระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะท่านเป็นฆราวาสด้วยกัน ท่านรักกันไมตรีกัน มีอะไรเอื้อเฟื้อเจือจานกันผลที่สุด พอพระสารีบุตรไปเจอพระพุทธเจ้าได้บวช ก็พาพระโมคคัลลานะไปบวชสององค์นี้กลายเป็นยอดอรหันต์ ฝ่าย ปัญญาและฝ่ายฤทธิ์นี่ ถ้าคนเพื่อนมากไปไหนก็ไม่ยากจน ตอนหน้า จะขยายเนื้อความเพลงอีกตอนหนึ่ง ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน อาตมาภาพเนี่ยห่วงใยเด็ก เพราะเราแก่นะ เพราะเราแก่ลงแล้ว50 กว่าเนี่ยแก่แล้วท่าน ไปเจอเด็กอายุ 2-3 ขวบ ถ้า3 ขวบก็เอา3ลบ53เราก็50ถ้าไปเจอนะ49 50เรามันก็แค่แก่กว่าเขา3 ปี แล้วเราจะต้องอาศัยเด็กในยามเราเป็นคนแก่ไม่ว่าเด็กในบ้านนอกบ้าน เราต้องช่วยกัน จึงได้คิดประดิษฐ์แต่งเพลงขึ้นมาแต่ว่าอันนี้มันไม่เป็น1 ใน 12 เพลงนะ 1 ใน 12 เพลงแต่เพลงแรกเนี่ยหนูหนูยังเด็กนัก ต้องรักต้องรักการเรียนขยันในการอ่านเขียนหนูต้องพากเพียรเรียนร่ำตำรา หนูหนูยังเด็กนักพึ่งพักบิดามารดาช่วยงานและขันอาสา ดูแลเคหาซักผ้าถูเรือน อนาคตหนูจะสดใสต้องมีน้ำใจในการคบเพื่อน ทำอะไรอย่าใช้แช่เชือนเชื่อฟังคำเตือนครูบาอาจารย์ มีหน้าที่อะไรการบ้านการเรือนการเรียน อย่าใช้แช่เชือนทำอะไรต้องทำเดี๋ยวนี้ อย่าไป มีคำว่าเดี๋ยวก่อน คนทำอะไรเดี๋ยวนี้เนี่ยงานไม่ค้างค้างย่อมเป็นที่สำเร็จสบายใจเรา โตขึ้นความที่ฝึกหัดไว้ว่าทำอะไรไม่ใช้แช่เชือน ไปทำงานกับใครแล้วเขาจะไม่ทวงงาน เขาจะไม่ตามงาน จะเป็นที่ไว้วางใจ และจะสร้างอุปนิสัยในความเป็นลูกน้องที่ นายพึ่งพาได้ไปเป็นนายแล้วก็เป็นนายที่ดี ชี้นิ้วและมันชี้แม่น เชื่อฟังคำเตือนครูบาอาจารย์ไม่มีใครรักเราจากพ่อแม่เท่าครูอาจารย์ หนูหนูอย่างเด็กหนออย่าท้อหน้าที่การงานทำไป งานทุกอย่างบอกเขาเป็นประสบการณ์อะไรก็จับไปเหยียบดินปั้นดินปลูกต้นหมากรากไม้อะไรที่ครูให้ทำที่ใครค่อยทำ จับให้เป็นทุกอย่างจับแล้วมันเป็น จับไปจับมาอีกหน่อยจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง อาตมาเนี่ยเป็นเด็กวัดมานะก็ทำสารพัดหมด ที่ตอนทำมันเหนื่อย โดนดุโดนด่าใส่ไม้เนี่ยจนเป็นขออภัยเป็นไส้เลื่อน แบกหินแบกปูนนะเลื่อยไม้ดัดตะปู ขึ้น ขันชะเนาะ ทุกอย่าง ที่ตอนทำมันลำบากเราก็ไม่รู้ทำไมต้องใช้เราแต่เป็นเด็กหัวอ่อนเด็กวัดนะ สุดท้ายพอมาเป็นเลขานุการเจ้าอาวาสวัด ตอนอายุ 25-26 ต้องดูแลการก่อสร้างทั้งวัดโอ้รู้เลย ยกมือไหว้ท่วมหัวทุกคนหลับตาเห็นภาพเลย นี่ อาจจะทอดหน้าที่การ สวดมนต์ไหว้พระนะลูกหลาน แล้วอธิษฐานการเป็นคนดี ให้เขาอธิษฐานธรรมการเป็นคนดีมีอนาคต เพราะฉะนั้นจึงฝากเป็นข้อคิดให้ท่านทั้งหลายไปดำเนินการและถ้าเพลงนี้ ไม่รู้จะทำอย่างไร โทรศัพท์ไปที่สำนักพิมพ์ธรรมสภา ใกล้ๆพุทธมณฑลสาย 4หรือไปรับซีดีกับ บทเพลงนี้ท่านก็จะสามารถขยายผลได้และอาตมาอนุญาตเอาไปทำดนตรีกีตาร์ง่ายๆเด็กสนุกกันเลยท่านแต่มันเป็นความประทับใจและฝังคุณธรรมไว้ในใจเขาขออำนวยพร ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ท่านทั้งหลายคงได้ยินข่าวสภาล่มติดต่อกันมาหลายครั้ง ยิ่งในกรณีที่ มีปัญหา ใกล้ๆจะตัดสินคดีความสภาก็ล่มอาตมานับได้3 ครั้งแล้ว ไม่ครบองค์ประชุม จากวันที่อาตมาพูดไปนี้มันก็ต้องล่มอีกเขาเรียกล่มแล้วล่มอีก จนความรู้สึกของประชาชนกับสภาเนี่ย มันล่มสลายและประเทศชาติล่มจม ท่านทั้งหลายซึ่งอยู่ในสภาตั้งแต่สภาตำบล สภาจังหวัดหรือการประชุมทุกชนิด สภาผู้แทนราษฎร หรือวุฒิสภา ท่านจงสำนึกเถอะว่าประชาชนเนี่ย มอบความไว้วางใจให้ท่านแล้ว เมื่อมอบความไว้วางใจแล้วทำไมท่านไปทำให้มันล่ม ท่านรู้ว่าสภาล่มหนึ่งครั้งท่านสำนึกกันไหม จะหาว่าอาตมาพูดแรง ก็พูดเบาๆเคยมีสามัญสำนึก ว่าเวลาสภาล่ม ท่านเอาแต่ชนะคะคานกัน แต่กฎหมายสองส่วนคือส่วนกำจัดกับส่วนพัฒนา มันไม่ผ่านสภา ส่วนกำจัด ก็ไม่ผ่านสภาปัญหาบ้านเมืองเรามันจึงเยอะขึ้น ส่วนพัฒนาที่จะได้รับการแก้ไขรับรอง มันไม่ส่งต่อไปยังวุฒิสภา และประเทศเราก็แก้ไขกฎหมายไม่ทัน ผู้ใดก็ตาม ที่ได้มีการสั่งการ โยงใยขี้เกียจจนทำให้การประชุมสภาสองส่วนนั้นล่ม หรือตั้งแต่สภาเล็ก ต้องถือว่าทำความเสียหายให้เกิดแก่ประเทศชาติประชาชน เป็นคนไม่น่านิยม เพียงความเกียจคร้านของท่าน ความชิงดีชิงเด่น ความที่จะประท้วงกันมึงมั่งกูมั่งทีกูทีมึง มันสร้างอะไรให้เกิดขึ้น แก่ประเทศชาติของเรา ซึ่งดูเหมือนว่าท่านสะใจ แต่ประชาชนทั้งหลายเขาเสียโอกาส ประเทศชาติเสียการกำจัดและพัฒนา เพราะฉะนั้นจึงขอให้รู้ว่าเป็นความประพฤติชั่ว การที่ทำให้สภาล่มโดยความเกียจคร้านหรือโดยการชิงไหวชิงพริบ เป็นความประพฤติชั่วแม้แต่การประชุมสภา ไม่เข้าไปนั่งฟังโดยละเอียดเพื่อจะท้วงติงแก้ไขเพิ่มเติม ก็เป็นความชั่ว เป็นความชั่วของคนที่เป็นสมาชิก อาตมาพูดอย่างนี้ ไม่ได้มองว่าเพื่อที่มีหน้าที่เขาเป็นคนชั่วไปโกงกินใครละ คนประพฤติชั่วในหน้าที่ของตนเองนั้นคือการไม่เข้าประชุมสภา ท่านลองคิดดูสิ ท่านทำให้สภาล่มกัน แล้ววันหลังท่านเรียกใครมาเรียกลูกน้องมาประชุมกันแล้วไอ้ใครมันขาดสักคนเนี่ย ท่านจะเดือดดาล จะด่าทอ เพราะอะไร หนึ่งไม่ให้เกียรติ สองสร้างความเสียหายสามเมื่อออกไม่ได้จะต้องไปเรียกไอ้คนนั้นมาเพราะเป็นจุดบกพร่องในงาน จึงขอให้ท่านทั้งหลาย ซึ่งเป็นสส เป็นสวหรือเป็นสมาชิกในระดับตำบลขึ้นมา จงได้ตระหนักอย่าไปประพฤติชั่ว และชาวบ้านก็อย่ามองเห็นว่าการที่สภาล่ม เราอยู่ฝ่ายค้านสะใจอย่าท่าน อย่า และจงให้เกียรติสสที่ประชุมอย่างเป็นอุปนิสัยว่าเขาเป็นคนมีเกียรติ ดังนั้น สภาไทยอย่าให้ล่ม และล่มทีไรท่านจงมองคนเหล่านั้นว่าเป็นคนชั่วเพราะทำความเสียหายแก่บ้านเมือง และตอนหน้าจะคุยให้ฟังอีก ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน เมื่อวานนี้อาตมาพูดถึงสภาล่ม แล้วกล่าวเตือนสติเตือนใจ ท่านผู้เป็นสมาชิกตั้งแต่ระดับสภาอบต.สภาเทศบาล หรือจะเป็นมหานครอะไรก็แล้วแต่ ระดับสภาจังหวัดจนถึงสภาระดับชาติ ว่าการที่สภาล่มนั้นมันก่อความเสียหายแก่บ้านเมืองอย่างขนานับไม่ถ้วน ทางกฎหมายในการกำจัดพัฒนาจึงกล่าวว่า คนที่มีหน้าที่และไม่ทำหน้าที่เป็นคนชั่ว แต่หน้าที่ของท่านเป็นระดับสังคมประเทศชาติท่านก็ต้องขยายผลของความคำว่าชั่วออกไป และได้ขอร้องประชาชนว่า จงมองสสที่เข้าประชุม อย่างมีความหมายเทิดทูนว่าเขาเสียสละเวลา จงมองสสที่ไม่เข้าประชุมว่าเป็นคนเลว ไหนว่ารับอาสาเราไป เมื่อสภาร่มทุกครั้งเนี่ยอาตมาก็เสียดาย เสียดายอะไรเสียดายเหมือนคนทั่วไป เสียดายเงินส่วนรวมส่วนตัวที่จ่ายในการเลือกตั้ง เสียดายสตังค์ที่สร้างสภา เสียดายเวลาของเจ้าหน้าที่ เสียดายภาษีประชาชนที่เป็นเงินเดือนบริการสสสว เสียดายสี่เรื่อง เสียดายเงินที่จ่าย เสียดายเงินส่วนรวมและส่วนตัวที่จ่ายในการเลือกตั้งสมมติส่วนรวม 2,000 ล้าน ท่านทั้งหลายซึ่งเป็นสสสวหรือใครที่รับเลือกตั้งท่านต้องคิดเงินส่วนตัวของพวกคนทั้งหลายด้วยนะ ถ้าเมื่อเขาอยู่กรุงเทพเขาไปเลือกตั้งที่เชียงใหม่ เพราะไม่เลือกเขาเสียสิทธิ์ ค่ารถไปกลับเท่าไหร่ไปกลับ 2,000 ค่ากินล่ะ ค่าที่พัก ถ้าไปรถส่วนตัวแล้วท่าน 4-5 พัน ไปเครื่องบินล่ะ ท่านเคยคิดถึงหัวอกของคนไปเลือกตั้งไหม เคยคิดถึงภาษีไหมถ้าคิดได้นะ อาตมาว่าท่านจะกลับใจกลับตัว และเวลาที่พักอบรมสสก็บอกเถอะ สองเสียดายสตังค์ที่สร้างสภา เสียดายเหลือเกิน และสภาใหม่อีกกี่พันล้าน และสสไปนั่งหรอมแหรม ไปอยู่ที่สภากาแฟไปคุยกันไปต่อธุรกิจเสียดายสตังค์ที่สร้างสภา เสียดายเวลาของเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่เขาก็เตรียมตัวมาอย่างดีอ้าวสภาล่ม ไอ้ที่ทำงานกันไปบันทึกการประชุมโน่นนี่นั่นพอล่มปุ๊บเนี่ยมันเสียทั้งวัน เสียดาย นะ ภาษีประชาชนที่เป็นเงินเดือนสสและค่าบริการ ทั้งหมดทั้งมวลนี้รวมทั้งเงิน ที่อะไร ที่เกี่ยวกับการเดินทางของท่าน ดังนั้น เมื่อสภาล่มบ่อยๆคนเขาก็พูดกันอย่างนี้นะสสแปลว่าสูญเสียสสเขาแปลว่าสาดเสียเทเสียสสเขาแปลว่าสาบสูญ และบางคนก็บอกสส บางคนเป็นผู้ที่น่าสาปส่ง ที่พูดกับท่านทั้งหลายอย่าคิดว่าอาตมาไปยุ่งเกี่ยวกับการเมือง มันเป็นสิ่งที่อาตมาก็ได้รับผลกระทบเหมือนคนทั่วไปเหมือนกัน ดังนั้นก็หวังว่าท่านทั้งหลายที่เป็นสมาชิกทุกสภาจะไปทำหน้าที่ให้ความสำคัญต่อการประชุม และจง อยู่ในที่ประชุมนั้นฟังเขาให้ตลอด และบ้านเมืองของเราจะดีขึ้น